ความเดิมในตอนที่แล้วหลังจากที่พวกแม็กกี้หนีลงไปยังท่อระบายน้ำที่นั่นครับพวกเขาเผชิญหน้ากับซอมบี้จนกระทั่งโทมัสโซกับอาเมยาก็ถูกซอมบี้กัดจนตายไปส่วนทางด้านของนีแกนเขาได้ทำการช่วยชีวิตเพอร์รี่เอาไว้และทั้งสองครับกำลังหาทางออกเพื่อที่หนีไปจากเกาะแห่งนี้ แต่แล้วพวกเขาก็ถูกซอมบี้ล้อมเอาไว้ส่วนทางด้านของจินนี่ที่รู้ความจริงว่าทั้งหมดนั้นคือแผนการของแม็กกี้ที่ต้องการจะหลอกล่อนีแกนให้มาที่นี่เธอจึงหาทางครับที่จะบอกความจริงกับนีแกนให้ได้สวัสดีครับวันนี้ทุกคนจะได้ฟังสรุปเนื้อเรื่องภาพยนตร์ซีรีส์จากทาง AMC อย่าง The Walking Dead Dead City ใน อี พี ที่ หก ซึ่งเป็นตอนจบกันแล้วนะครับถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับและถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ หลังจากที่จินนี่จุดพลุแฟร์ขึ้นไปบนท้องฟ้าในตอนนี้ครับแสงสีแดงก็สว่างไปทั่วทั้งเมืองนีแกนที่เห็นแบบนั้นจึงคิดว่าเป็นแม็กกี้จึงทำการวิ่งตามพลุไปเมื่อไปถึงที่นั่นนีแกนก็ได้พบเข้ากับเด็กหญิงครับจินนี่ได้ปรากฏตัวออกมาจากที่ซ่อนนั่นก็ทำให้นีแกนแปลกใจอย่างมากพร้อมกับเข้าไปถามว่ามาทำอะไรที่นี่แล้วมาที่นี่ได้ยังไงในขณะเดียวกันแม็กกี้ก็วิ่งตามจินนี่มาและพบเข้ากับนีแกนนีแกนจึงถามว่าเธอรู้อย่างนั้นเหรอว่าจินนี่มาที่นี่แม็กกี้จึงบอกว่าเราเพิ่งเจอกันที่ฐานทัพของบูราซีนีแกนจึงหันไปบอกกับเด็กหญิงว่าเธออยู่ที่นี่ไม่ได้และในตอนนี้ครับพลุแฟร์ที่สว่างไปทั่วท้องฟ้าได้เรียกความสนใจทั้งซอมบี้และพวกบูราซีให้รู้พิกัดของพวกเขาทำให้ในตอนนี้พวกเขาไม่มีเวลาอีกแล้วนีแกนจึงบอกจินนี่ไปว่าเธออยู่ที่นี่ไม่ได้ถ้าเธออยู่ที่นี่ฉันจะต้องปกป้องเธอและช่วยแม็กกี้ไปพร้อมๆกันซึ่งฉันก็ทำไม่ได้เราวางแผนกันแล้วเอาไว้นี่ว่าฉันกับแม็กกี้จะมาช่วยเฮอร์เชลที่นี่และเธอจะต้องอยู่กับคนของแม็กกี้อยู่ในที่ที่ปลอดภัย ก่อนที่เพอร์รี่จะเสนอว่าผมช่วยพาเธอกลับไปได้นะนีแกนจึงบอกให้จินนี่นั้นกลับไปพร้อมกับนายอำเภอออกไปจากเกาะแห่งนี้ซึ่งตัวของจินนี่เองก็ไม่ต้องการให้นีแกนนั้นทำตามแผนการของแม็กกี้นีแกนจึงบอกว่าเธออยู่กับฉันไม่ได้หรอกเธอยังไม่รู้จักฉันดีพอยายหนูฉันไม่ใช่คนอย่างที่เธอคิดก่อนที่จินนี่จะพูดออกมาครับเธอต้องการจะให้นีแกนทราบว่าทั้งหมดนั้นมันเป็นแผนการของแม็กกี้นีแกนจึงสารภาพไปว่าจริงๆแล้วฉันฆ่าพ่อของเธอหนึ่งในห้าคนที่ฉันฆ่าไปก็คือพ่อของเธอเมื่อรู้ความจริงครับก็ทำให้เด็กหญิงตกใจอย่างมากนีแกนจึงบอกไปอีกว่าหลังจากที่ฆ่าพ่อของจินนี่ไปแล้วฉันได้ตามเธอไปถึงที่ฟาร์มพอรู้ว่าเธอนั้นไม่เหลือใครแล้วฉันแค่ต้องรับผิดชอบและเธอก็เป็นหนี้ที่ฉันจะต้องชดใช้ก็เท่านั้นจินนี่เมื่อรู้ความจริงครับเธอจึงหันหลังแล้ววิ่งจากไปก่อนที่เพอร์รี่จะช่วยพาเด็กหญิงออกมาจากเกาะแห่งนั้นทั้งสองครับข้ามมาอีกฝั่งได้สำเร็จ ส่วนทางด้านของนีแกนและแม็กกี้ทั้งสองครับในตอนนี้กำลังจับตาดูรถของโคแอดว่าพวกมันกำลังจะเดินทางไปที่ไหนฐานทัพที่พวกมันนั้นได้อพยพไปนีแกนในตอนนี้เขารู้สึกผิดกับเรื่องที่ทำไปก่อนที่แม็กกี้จะถามว่านายคิดว่าแผนการของเราจะสำเร็จไหมนีแกนจึงเล่าว่าในตอนที่ฉันเจอกับโคแอดที่ฐานทัพของมันมันดูดีใจอย่างมากและฉันก็คิดว่าเราน่าจะคุยกันได้บางทีมันก็อาจจะไม่เกิดความเสียหายขึ้นในขณะเดียวกันนั้นเองรถของโคแอดก็ได้วิ่งผ่านทั้งสองไปทำให้พวกเขาครับจึงรีบวิ่งไปดูว่ารถของโคแอดนั้นมันวิ่งไปที่ไหนซึ่งปลายทางนั้นมันก็มีควันสีดำลอยขึ้นบนท้องฟ้าที่นั่นคือจุดหมายที่พวกเขาจะต้องเดินทางไปเมื่อรู้พิกัดแล้วทั้งสองจึงมุ่งหน้าไปที่นั่น ระหว่างทางนีแกนจึงถามว่าในตอนที่พวกเธอนั้นอยู่ในท่อระบายน้ำเธอคิดว่าจินนี่ต้องการจะบอกอะไรกับฉันแม็กกี้จึงบอกว่าใครจะไปรู้ล่ะบางทีเธออาจจะโกรธนายที่นายทิ้งเธอไว้ก็ได้เลยตามมาถึงที่นี่แต่แล้วครับนีแกนก็คิดว่าแม็กกี้นั้นกำลังปิดบังอะไรอยู่นีแกนจึงเข้าไปจู่โจมแม็กกี้เมื่อรู้ว่าทั้งหมดนั้นคือแผนการของแม็กกี้นีแกนจึงพยายามหนีแม็กกี้ออกมาด้านนอกแต่ทว่าข้างนอกนั้นมันก็มีซอมบี้รายล้อมพวกเขาเอาไว้ซึ่งข้างล่างนั้นก็เต็มไปด้วยซากศพเดินได้ที่ต้องการจะเขมือบร่างของพวกเขาการต่อสู้ได้เริ่มขึ้นอีกครั้งนีแกนขอให้แม็กกี้นั้นหยุดแต่ทว่าแม็กกี้ก็ไม่ยอมครับเธอปักมีดไปที่ไหล่ของนีแกนจนทำให้นีแกนนั้นต้องถีบเธอตกลงมาด้านล่างก่อนที่ตัวของนีแกนครับจะเข้าไปบอกให้แม็กกี้ยอมซะและในตอนนี้เขาก็คิดว่าจินนี่ต้องไปเห็นอะไรในเมืองของแม็กกี้มาแน่ๆข้าวของเสบียงต่างๆของแม็กกี้นั้นไม่ได้ถูกขโมยแต่ทว่ามีเพียงแค่ตัวลูกชายของแม็กกี้เท่านั้นที่ถูกจับตัวมาและไอโคแอดมันก็ต้องการตัวเขานี่เป็นเหตุผลครับที่แม็กกี้ต้องการจะยื่นหมูยื่นแมวกับโคแอดเอาตัวนีแกนไปและเอาตัวลูกชายของแม็กกี้คืนมาแต่ถ้าว่านีแกนก็บอกว่าถ้าไม่อย่างนั้นเรามาร่วมมือกันจะดีกว่าถ้าเราร่วมมือกันรับรองได้ว่าเราคือทีมที่โคตรแข็งแกร่งและในขณะนั้นโคแอดกับพวกบูราซีก็ปรากฏตัวขึ้นแม็กกี้จึงใช้โอกาสนั้นครับจับตัวนีแกนเอาไว้ ตัดภาพมาที่นายอำเภอเพอร์รี่เขาได้พาจินนี่มาส่งยังเมืองบริกซึ่งที่นั่นก็มีคนมารอรับเธออยู่แล้วนีแกนที่ถูกจับตัวมาในตอนนี้โคแอดก็ได้เล่าว่าหลังจากที่ฉันกลับไปหานายที่เชงชูรี่ฉันก็พบว่าที่นั่นกลายเป็นซากร้างไปแล้วก่อนที่ทราบจากโรมลูกน้องของนีแกนเกี่ยวกับสงครามที่นีแกนแพ้รวมไปถึงเรื่องของแม่ม่ายคนนี้อีกด้วยฉันจึงคิดว่าจะใช้จุดอ่อนของเธอมาใช้ประโยชน์ในการตามหาตัวนายแต่ก็ต้องมีอะไรมาผลักดันเธอสักหน่อยและตอนนี้เจ้านายเราถึงบ้านแล้วยินดีที่ได้พากลับบ้าน เมื่อมาถึงยังสถานที่ที่กักขังตัวลูกชายของแม็กกี้ครับ ธนาคารที่เป็นห้องขังอย่างดี ไม่มีใครสามารถหนีออกมาจากที่นี่ได้ ก่อนที่นีแกนจะสั่งเสียกับแม็กกี้ไปว่าฝากดูแลจินนี่ด้วยนะ เพราะว่าเขาต้องเผชิญอะไรต่อจากนี้ก็ไม่รู้ เมื่อโคแอดทำการปล่อยตัวเฮอร์เชลออกมาครับ แต่ทว่าเด็กชายก็ไม่ได้ดีใจแม้แต่น้อยที่ได้เจอแม่อีกครั้ง การยื่นหมูยื่นแมวก็ได้เริ่มขึ้น นีแกนถูกพาตัวเข้าไปยังฐานทัพของโคแอด ส่วนเฮอร์เชลนั้นก็ได้กลับสู่อ้อมแขนของแม่อีกครั้ง ตัดภาพมาที่เพอร์รี่ เขาได้เดินทางกลับมายังบาบิโลน เมื่อมาถึงที่นี่ เพอร์รี่ก็ถูกสอบสวนครับ จากผู้ว่าของเมืองนี้ เพอร์รี่จึงเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดครับที่ได้เจอในเกาะแมนฮัตตัน ก่อนที่บอกว่าผมได้ทำการฆ่านีแกนตายไปแล้วที่เกาะแห่งนั้น รวมไปถึงเรื่องของพลังงานเอทานอลอีกด้วย แต่ทว่าผู้ว่าก็ไม่ได้คิดว่าเพอร์รี่นั้นบอกความจริง เธอจึงบอกให้นายอำเภอนั้นเล่าใหม่อีกครั้ง รวมไปถึงเรื่องของแก๊สมีเทนอีกด้วย ทางด้านของแม็กกี้กับเฮอร์เชล ทั้งสองครับข้ามกลับมายังแผ่นดินใหญ่ได้สำเร็จ เฮอร์เชลที่ตอนนี้เขาไม่ได้ดีใจเลยที่แม่กลับมาช่วยเขา พร้อมกับบอกว่าบนเกาะนั้นยังปลอดภัยกว่าบ้านเราซะอีก แม็กกี้จึงบอกว่าการที่ได้ลูกคืนมานั้น แม่พูดไม่ออกว่าดีใจมากขนาดไหน เด็กชายจึงถามกลับไปว่าดีใจเหรอ ดูเหมือนว่าแม่จะสนใจเรื่องการแก้แค้นอะไรนั่นมากกว่าผมซะอีก เหมือนแม่หมกมุ่นกับเรื่องนีแกน การแก้แค้น ซึ่งที่ผ่านมาแม่แทบจะมองข้ามผมไปด้วยซ้ำ ผมอยู่ตรงนี้แท้ๆ แต่แม่ก็มองไม่เห็นความสำคัญของผม แม่เอาแต่รอเขา รอแก้แค้นเขา ตั้งแต่ผมจำความได้ และด้วยคำพูดเหล่านั้นของลูกชายครับ ก็ทำให้แม็กกี้นั้นคิดอะไรบางอย่างได้ ทางด้านของนีแกน ในตอนนี้ครับโคแอดได้พาตัวเขากลับมายังฐานทัพของดาม่าพร้อมกับเล่าเหตุการณ์ในอดีต ในตอนที่นีแกนครับสอนเขาฆ่าคน สอนทุกอย่างให้ และตัวเขาก็กลับมานั่งทบทวนว่าทำไมกันนะ ฉันกับนายถึงผิดใจกัน จนกระทั่งฉันก็คิดออกว่า เพราะว่าฉันฆ่าเด็กหญิงคนนั้นทั้งๆที่นายสั่งห้าม แต่ถ้าว่าฉันก็ยังทำอีก นั่นก็ทำให้ฉันนั้นกลายเป็นภัยคุกคามสำหรับแชงชูรี่ ฉันขอสัญญาว่าเรื่องแบบนั้นจะไม่เกิดขึ้นอีก ทางด้านของแม็กกี้ที่กลับมาถึงยังเมืองของเธอ ก่อนที่เธอนั้นจะเข้าไปห่มผ้าให้กับจินนี่ พร้อมทั้งเอาตุ๊กตามาคืนให้กับเธอ หลังจากนั้นครับแม็กกี้ก็ได้เข้าไปบอกกับลูกชายว่าคำพูดที่ลูกบอกกับแม่เมื่อตอนกลางวันแม่ได้เก็บเอามาคิดแล้ว ก็จริงอย่างที่ลูกบอกทั่วชีวิตที่ผ่านมานั้น แม่เอาแต่คิดแก้แค้น ดิ้นรนที่จะเอาคืน แต่แล้วมันก็จบแบบเดิม การสูญเสีย ฉะนั้นตอนนี้แม่ปล่อยวางแล้ว เรื่องนีแกน แม่จะยุติมันเอาไว้แค่นี้ ภาพได้ตัดมาที่นีแกน เขาถูกเชิญให้มาพบเข้ากับดาม่า คนที่ทรงอำนาจมากที่สุดในเกาะแห่งนี้ โคแอดอดใจไม่ไหว ที่จะพาเจ้านายเก่ามาพบกับเจ้านายใหม่ของเขา เมื่อเข้าไปที่นั่น ดาม่าก็ขอให้โคแอดออกไปก่อน เธอต้องการจะคุยกับนีแกนเพียงแค่ลำพังเท่านั้น ดาม่าจึงต้อนรับนีแกนเป็นอย่างดีครับ เธอเล่าว่าได้ยินเรื่องราวของนีแกนจากโคแอด และได้ยินวีรกรรมของนีแกนที่ฆ่าคนของเธอในธนาคารอีกด้วย นีแกนจึงถามว่าคุณต้องการอะไรกันแน่ ดาม่าจึงยื่นตานายอำเภอให้กับนีแกนครับ พร้อมกับเสนอให้นีแกนช่วยปกครอง และสร้างเกาะแห่งนี้กับเธอ เพราะว่าเกาะแห่งนี้ครับมีคนต้องการอย่างมาก มันมีพลังงานทดแทนอยู่บนเกาะแห่งนี้เป็นจำนวนมาก ถ้าได้นีแกนมาช่วยแล้วแล้วก็รับรองได้ว่าไม่มีใครหน้าไหนกล้าต่อกรแน่ๆ ดาม่าจึงทำการหยิบกุญแจให้กับนีแกนครับ พร้อมกับกล่องไม้อันหนึ่ง เมื่อนีแกนเปิดดูก็พบว่าข้างในนั้นมันมีนิ้วเท้าของมนุษย์อยู่ ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นนิ้วเท้าของเฮอร์เชล ดาม่าจึงเล่าว่าเด็กชายคนนั้นเล่าเรื่องคนที่ฆ่าพ่อของเขาให้ฟัง นั่นก็ทำให้ดาม่ารับรู้เรื่องของนีแกนเข้าไปอีก เธอจึงชักชวนให้นีแกนครับร่วมวางแผนกับเธอเพื่อสร้างเมืองนี้ขึ้นมาอีกครั้ง ตัดภาพมาที่แม็กกี้ เธอได้ทำการค้นภาพวาดของลูกชายครับ ก่อนที่จะพบเข้ากับภาพวาดของดาม่าที่เฮอร์เชลนั้นเป็นคนวาด และเรื่องราวใน The Walking Dead Dead City ก็จบเอาไว้เพียงเท่านี้ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางพวกเราด้วยนะครับ